สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแคทริยาราชอาสา เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดเขาฉลาก วันนี้ดิฉันจะออกมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่อง ทำไมสิงโตจึงเกลียดและกลัวเสียงของไก่โต้ง ในป่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด เช่น ลิง งู ช้าง นก รวมทั้งสิงโตซึ่งเป็นเจ้าป่าอีกด้วย อยู่มาวันหนึ่ง สิงโตก็หิวจัดมาก จึงออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาอาหารอันโอชะของมัน แต่ว่าน่าเสียดายจัง ในป่านั้นไม่มีสัตว์สักตัวหนึ่งเลยที่จะมาเป็นอาหารอันโอชะของมัน มันจึงตะโกนร้องครวญครางออกไปว่า ทำไมเนี่ย ในป่านี้ทำไมถึงไม่มีสัตว์สักตัวหนึ่ง โอ๊ย ฉันหิว หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว โอ๊ย ทำไงดี โอ๊ย หิว หิว เผอิญเจ้ากระต่ายก็วิ่งผ่านหน้าเจ้าสิงโตมาทันที เจ้าสิงโตกะว่ามันจะตะครุบเจ้ากระต่ายตัวนั้นมาเป็นอาหารโอชะของมันให้ได้ วึบโอ๊ย อะไรกันเนี่ยโอ้ยเจ้ากระต่ายหลุดมือฉันไปอีกแล้ว โอ๊ย แล้ววันนี้ฉันจะกินอะไรเนี่ย โอ๊ย ฉันหิว ฉันหิว เรายังไม่มองให้ทั่วเลยนี่ มองซ้ายที มองขวาที โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย โอ๊ย ฉันหิว หิว หิว ฮะ อะไรนะ หมู่บ้านนี่ ฉันเข้าไปในหมู่บ้านดีกว่า เผื่อจะมีสัตว์สักตัวหนึ่งที่จะมาเป็นอาหารในโอชาของข้า ไปดีกว่า เจ้าสิงโตจึงเดินเข้าป่าไปอย่าง จึงเดินเข้าหมู่บ้านไปเพื่อจะหาอาหารอันโอชะของมัน ชุบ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 เอ๊ะ นั่นอะไรนะ นั่นลานี่ วันนี้แหละ ฉันจะกินเจ้าลาตัวนี้มาเป็นอาหารอันโอชะของข้าให้ได้ พูดแล้วน้ำลายไหล เจ้าสิงโตจึงคิดในใจว่า วันนี้มันจะจับเจ้าลาตัวนี้กินเป็นอาหารอันโอชะให้ได้ เย้ ฉันจะได้กินเจ้าลาตัวอ้วนแกมัมแล้ว ฉันจะได้กินลาแล้ว ฉันจะได้กินลาแล้ว ฉันเห็นว่าเจ้าลาตัวนี้เนี่ย มันเนี่ยน่าจะเนื้อมันจะหวานหอมเหลือเกินนะเนี่ย เดินเข้าไปหามันดีกว่า เจ้าสิงโตจึงเดินเข้าไปหาเจ้าลาตัวนั้น อย่างเบาๆเบาๆ เดินเข้าไปเดินเข้าไป ขณะนั้นก็มีเจ้าไก่โต้งเกาะอยู่ริมรั้วบริเวณนั้นพอดี มันก็หันมาว่า เอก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 เจ้าสิงโตตกใจจะวิ่ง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 เข้าป่าไปอย่างไม่คิดถึงชีวิตของตัวเอง เพราะว่ามันแสบแก้วหูมาก เสียงของเจ้าสิงโตเนี่ยไปทำลายระบบประสาทของเจ้าสิงโตจึงทำให้เจ้าสิงโตแสบแก้วหู โอ๊ยอะไรกันเนี่ย โอ๊ยทำไมฉันแสบแก้วหูเหลือเกิน โอ๊ยใครก็ได้ช่วยที ฉันแสบแก้วหูเหลือเกิน โอ๊ ยเจ้าสิงโตก็วิ่ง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 เข้าป่าไปวิ่งเข้าป่าไปไม่ห่วงชีวิตของตัวเองเพราะมันกลัวเสียงไก่โต้งมากที่สุดในชีวิตฉันกลัวฉันกลัว ชาวบ้านที่มองดูเหตุการณ์อยู่นั้นก็ได้พูดออกมาว่านี่เธอรู้ไหมว่าเจ้าสิงโตเนี่ยเกลียดและกลัวเสียงของไก่โต้งมากเลยนะโอ้ยคอยบ่ฮู้ดอกแต่คอยเพิ่งมาเห็นวันนี้แหละถึงคอยจะเชื่อ มันเป็นอีหยังล่ะจึงเกลียดและกลัวเสียงของไก่โต้งนะ ฉันว่านะมันน่าจะไปทำลายระบบประสาทของมันมั้ง แมนตี้คอยก็เชื่อดอก นี่เป็นจริงๆนะฉันว่าอย่างนี้นะ คอยก็คิดจังสันก็ได้ เสือกะเสือ คอยสิไปทำงานละเด้อพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย เจ้าที่มองดูเหตุการณ์อยู่นั้นก็ขำหัวเราะเจ้าสิงโต น่าขำนะน่าขำทำไมเนี่ยเจ้าสิงโตเนี่ยเกลียดและกลัวเสียงของไก่โต้ง โอ้ รู้นะ สงสัยจะไปทำลายระบบประสาทแก้วหูของเจ้าสิงโตแล้วนะตามไปหัวเราะเยาะมันดีกว่าเจ้าลาจึงวิ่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 งตามไปหัวเราะเยาะมันอย่างประชันชิด น่าขำน่าขำ พอเจ้าสิงโตได้ยินเจ้าสิงโตก็หยุดหันควับกลับมาหาเจ้าลาทันทีเพื่อจะฉีกเนื้อเจ้าลากินเป็นชิ้นๆแกล้อเลียนข้าเหรอฉันโกรธมากฉันจะกินเจ้าเป็นอาหารโอชาให้ได้เจ๊นะ เฮ้ยอย่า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 ฉันจะกลัวแล้วอย่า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 กินฉันเป็นอาหารอันโอชาเลยนะฉันจะกลัวแล้ว คงไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าฉันจะตะครุบเจ้าแล้ว ทันใดนั้นเจ้าสิงโตจึงตะครุบเจ้าลาฉีกเนื้อกินเป็นชิ้น อร่อยอร่อย ฉันไม่เคยกินเนื้ออะไรที่หวานหอมขนาดนี้มาก่อนเลย อร่อยอร่อยฉันคงไม่หิวอะไรไปอีกหลายวันเลยแหละ เดินเข้าไปในป่าดีกว่าอิ่มและ นิทานเรื่องจากนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าทำไมสิงโตจึงเกลียดและกลัวเสียงของไก่โต้งคำตอบก็คือเสียงของไก่โต้งไปทำลายระบบประสาทแก้วหูของเจ้าสิงโตจึงทำให้เจ้าสิงโตแสบแก้วหูมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ทำให้เรารู้ว่า ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายดิฉันคิดว่าในชีวิตจริงหากว่าเราประมาทเกินไป หรือว่าไม่คิดไตร่ตรองหรืออย่างมีเหตุผลเราก็อาจจะเกิดความสูญเสียได้อย่างเช่นเจ้าลาน้อยในเรื่องนี้นะคะดิฉันขอจบการเล่านิทานพื้นบ้านเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ